บสวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้ะ พอดีวันนี้มา งานศพนะฮะมางานศพ พี่น้องนะครับ มางานขาวดำนะฮะของพี่น้องวันนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะ ไปถ่ายที่วัดนะครับไปถ่ายที่วัดไปถ่ายนะครับ ตอนทำพิธีนะครับเนาะ นะฮะที่โคราชนะครับที่โคราชจ้ะนะครับ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็นะฮะ ครึ้มไปหมดเลยนะครับครึ้มไปหมด <laughs> ตอนมานะฮะตอนมาเจอฝนโอ้โหเจอฝนกระหน่ำแรงมากเลย นะฮะเจอฝนกระหน่ำแรงมากๆทีแรกก็จะไปไลฟ์ที่วัดนั่นแหละนะฮะไปไลฟ์ที่วัดนั่นแหละแต่เดี๋ยวเอาไว้นะฮะเอาไว้ถ่ายเอาไว้ไลฟ์คืนนี้นะฮะเอาไว้ไลฟ์คืนนี้ด้วย วันนี้ก็อยู่ ที่บ้านนะครับผมเนาะ เดี๋ยว นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูวิวแบบสวยๆวิวนะฮะ ที่นี่นะฮะนะเดี๋ยวผมจะถ่ายวิวที่นี่สวยๆนะฮะตอนกลางวันเนาะ นะครับว่าวิวเขาจะเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่ามันอยู่แบบ อยู่บนเขานะฮะอยู่บนเขานะฮะอยู่บนเขามัน คือเราสามารถมองไปข้างล่างเนี่ยคือวิวสวยมากเลยนะฮะวิวสวยวิวสวยนะครับ นะวิวสวยด้วยเกษตรกรนะฮะ เกษตรกรก็นะฮะ ตอนนี้ก็มีนะฮะไร่มันไร่ข้าวโพดเนาะนะฮะไร่มันไร่ข้าวโพดแล้วก็ไร่นั่นแหละ นะก็มีหลายๆอย่างเนาะในวิถีชีวิตที่นี่นะครับผมเนาะในส่วนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่บ้านนะฮะบ้านของพี่สาวเนาะนะฮะมาอยู่บ้านพี่สาวจากที่ ปากช่องโคราชนะครับผมเนาะที่ปากช่องโคราชจ้ะนะฮะรถจอดนะรถจอดอยู่นู้นนะฮะรถจอดอยู่นู่นเลย นะครับ นะฮะรถจอดอยู่นะเป็นวิถีนะฮะเป็นวิถีชาวบ้านชาวบ้านนะครับผมเนาะนะฮะ นะครับเป็นวิถีชาวบ้านชาวบ้านจ้ะ นะครับผม นะฮะ เป็นวิถีชาวบ้านชาวบ้านเรานี่แหละ นะชาวบ้าน ตาม ที่ปากช่องเนาะที่ปากช่องก็รู้ๆอยู่นะปากช่องหนองสลายนะฮะหนองสลายปากช่องนั่นแหละนะครับ นะฮะปากช่องหนองสลายนะหนองสลายปากช่อง นะส่วนที่วัดก็เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวคืนนี้พระก็จะสวดนะฮะพระก็จะสวดก็2 ทุ่มเนาะที่นี่ก็สวด2 ทุ่มนะฮะสวด2 ทุ่ม นะผมเลยต้องมาพัก นะมาพักผ่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะอาบน้ำอาบท่านะครับเพราะตอนนี้เพิ่งจะ3 โมงเองนะฮะ3 โมงแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ก็เราจะไปไลฟ์ที่นะครับตอนพระสวดเนาะที่งานสวดด้วยนะครับผมเนาะ นะครับ ซึ่งบ้านนะฮะบ้านพี่น้องก็นะฮะบ้านคุณตุยเนาะนะฮะบ้านคุณตุยเขาก็เนี่ยอยู่ด้านหลังนี่เองนะอยู่บ้านหลังนี่เองนะครับอยู่ด้านหลังนี่เองนะครับอยู่ด้านหลัง ส่วนด้านนะฮะส่วนไปทางนู้นก็เป็นนะฮะเป็นไร่เนาะเป็นไร่แบบวิวสวยวิวสวยนะฮะแต่ผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเนาะนะเพราะมันเป็นภูเขาด้วยเป็นริมเขาด้วยเนาะในบรรยากาศที่ว่าหน้าฝนแบบนี้นะฮะ วิวก็สวยมากเลยนะฮะแต่ผมยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ นะพอดีผมก็นะครับ ผมก็มายังคือพูดง่ายๆยังทำใจยังไม่ค่อยได้ก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะยังไม่ได้ไลฟ์2 วันนะคิดดูดินะฮะไม่ได้ไลฟ์2 วันนะครับผมเนาะ นะครับ ก็เพิ่งจะมาไลฟ์เอาวันนี้นะครับผมเนาะนะฮะ นะครับนี่คือนะครับตอนผมมานะฝนตกแรงมากเลยตอนนี้ฝนนะตั้งเขามาอีกแล้วนะฮะเมื่อเช้าก็ร่วงนะฮะเมื่อเช้า ก็ตกมาก็แค่ดินเปียกๆเองนะครับผมเนาะนะฮะดินเปียกๆนะครับ ทีแรกจะไปนั่งถ่ายที่วัดนะเดี๋ยวต้องขับรถไปอีกประมาณ นะฮะ ก็แค่ข้าม ก็แค่ไปประมาณไม่ถึง กิโลหรอกนะฮะประมาณเกือบกิโลนั่นแหละนะเกือบกิโลนั่นแหละวัดที่นี่เขาก็ อยู่ไม่ได้ไกลหรอกนะฮะ ก็ไปทางนี้แหละนะฮะไปทางนี้แล้วก็ไปข้ามเขาอีกลูกนึงนะครับข้ามเขานะนิดนึงนะนิดเดียวนะครับข้ามเขานิดเดียวเอง นะครับ ตอนนี้นะฮะตอนนี้ญาติพี่น้องก็ตอนนี้ไปอยู่วัดหมดแล้วนะไปอยู่วัดหมดแล้วนะอยู่วัดทั้งวันนั่นแหละนะครับแต่เราก็นะผม ต้องกลับอยู่บ้านก่อนนะฮะกลับมาอยู่บ้านก่อน <laughs> กลับมาอยู่บ้านพี่สาวผมก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องอาบน้ำท่าเดี๋ยวไปทีเดียวนะตอนเย็น2 ทุ่มนะครับ